ใช่อะ
ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong มีความประสงค์จะลงที่สถานี Banpong ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ โปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องเลยครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่ 1ด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 254 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง หลังสวนปลายทางสถานีธนบุรีครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลคุ้งมะเดื่อนครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ